ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญดุลช่วย ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว
สวัสดีนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่อยู่หน้าเฟซเนาะแล้วก็นะคะ
เงิน
ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณสำอางก็มาให้ทีพีเนาะนะคะมา
ขอให้ทองเต็มไห
หากว่าท่านนอนหลับ
หากว่าท่าน ขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส
ขอให้พรให้ท่านทุกคน จนผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ
จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวย
ปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงลำดวนชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญดุลช่วย ชีวิตปลอดภัย
จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคทั้งชาตินี้ชาติหน้า
ตลอดไป
นะคะ เบิกบานรับเงินนะคะเนาะแต่เช้าเลยนะคะ ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ดังใจปรารถนานะคะเนาะ
อวยพรให้ท่านทุกคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใด จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
ไม่อมลก
เดี๋ยวอะไร
อมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยนะคะอมสิ่งจะไหลคลายทิ้งนะคะคลายทิ้งณวินาทีนี้นะคะเนาะ รับโชคก้อนใหญ่กันเลยนะคะ
เปรียงเปรียงตำด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่
ด้วยชื่อเสียง
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย
รวย
ปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตำด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย
รวย
ปังปังปัง
มันในอารมณ์นะคะมันนะคะมีความสุขเบิกบานร่าเริงนะคะแล้วก็ดีในด้านดีเนาะนะคะ เบิกบานรับโชคค่ะ นะคะขอขอบพระคุณนะคะบทเพลงเพราะๆจากแม่ครูสิตาของเรานะคะและ วันนี้นะคะมาเข้าหัวข้อกันเลยเนาะนะคะ นะคะเข้าหัวข้อนะคะ การนะคะวิธีการเก็บเงินแบบซิกจานะคะเพื่อนะคะดึงดูดสิ่งดีๆได้ง่ายๆนะคะ เก็บเงินแบบซิกจายังไงนะคะ แม่ครูสิตาเนาะนะคะ มานั่งรอแป๊บนึงแม่ครูสิตานะคะได้ออกมานะคะแบ่งปันเนาะนะคะว่าการที่เก็บเงินซิกจานะคะ
แม่คะพ่อแม่แม่สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะลูกสุดยอดมากนะคะ การเก็บเงินแบบซิกจานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหลักร้อยหลักพันนะคะหลักหมื่นหลักแสนเก็บได้หมดนะคะวิธีการก็คล้ายๆกันนะคะเก็บนะคะสมมุติเรานะคะ T. Harv Eker นะคะได้เขียนไว้ในเคล็ดลับสมองเงินล้านนะคะวิธีการเก็บนะคะ เก็บเงินแบบซิกจาเนาะเก็บเงิน6กองนะคะทำยังไงบ้างนะคะลูกขานั่งค่ะลูกเชิญนั่ง
หนูหวีผม
แป๊บนึงนะคะการที่เรานะคะเก็บเงิน6กองนะคะไปหาน้องก่อนไปลูกไปแป๊บนึงไป การเก็บเงินแบบ6กองนะคะแบบง่ายๆเนาะนะคะ
แม่หนูหวีผมให้แม่เฉยๆ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเนาะการเก็บเงิน6กองนะคะแบบง่ายๆสบายๆเนาะนะคะ T. Harv Eker นะคะได้เขียนไว้นะคะในเคล็ดลับสมองเงินล้านเนาะการเก็บเงิน6กองนะคะแบ่งเงินนะคะ แบ่งเงิน6กองนะคะทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยนะคะถ้าเรามีเงิน 10,000 บาทนะคะสมมตินะคะเรานะคะมีรายได้ 10,000 บาทนะคะ เรานะคะ 50% นะคะเก็บไปใช้จ่ายนะคะก็คือ 5,000 บาทเนาะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็1นะคะเงินนะคะ 5,000 บาทนะคะเก็บเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะเนาะแล้วก็นะคะ กองที่2นะคะเงินสำหรับทำบุญนะคะเราก็เก็บ 1,000 บาทเนาะนะคะทำบุญนะคะข้อที่3นะคะกองที่3นะคะ เก็บไว้สำหรับนะคะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ 1,000 บาทนะคะ4นะคะกองที่4นะคะสำหรับนะคะลงทุนนะคะ 10% นะคะ กองที่5นะคะเอาไว้สำหรับเรียนรู้นะคะเอาไว้ไปลงคอร์สแคมป์อะไรเพิ่มนะคะเนาะนะคะแล้วก็นะคะอีก 1,000 บาทนะคะกองที่6ก็เอาไว้นะคะเก็บไว้เป็นเงินเกษียณนะคะ เนาะนะคะ การที่เราเก็บเงินนะคะซิกจานะมันจะทำให้เรานะคะ เริ่มต้นจากหลักร้อยหลักพันนี้ก็ได้นะคะ สมมุติเรานะคะเก็บไปเลย 50% นะคะเก็บไว้เป็น ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ไปลูกไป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 ขอบคุณค่ะลูก นะคะ อ่ะมาเข้าหัวข้อใหม่กันเลยเนาะนะคะเพราะว่ามีเด็กๆนะคะมานะคะมา confirm ตลอดเลยเนาะนะคะ เงิน6กองนะคะเก็บเงินแบบซิกจานะคะ ทีฮับเอ็กเคอร์นะคะได้เขียนไว้ในเคล็ดลับสมองเงินล้านเนาะนะคะหนังสือเคล็ดลับสมองเงินล้านเนาะนะคะว่าเราควรเก็บเงินนะซิกจานะคะเป็นเงินอนาคตนะคะไว้ใช้เนาะนะคะ เก็บที่หลักร้อยหลักพันก็ได้ค่ะหรือหลักหมื่นหลักแสนก็แล้วแต่เรานะคะรายได้ของเราเนาะสมมุติเราได้เงิน 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาทนี้นะคะ 50% นะคะก็คือ 5,000 บาทเนาะเก็บไว้นะคะใช้จ่ายนะคะต่างๆนะคะ อันที่2นะคะ กองที่1นะคะก็คือนะคะเก็บไว้ค่าใช้จ่าย 5,000 บาทเนาะ 50% นะคะอีก 10% นะคะกองที่2นะคะเก็บไว้นะคะ ทำบุญนะคะ กองที่3เนาะนะคะ 10% นะคะ เก็บไว้นะคะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะกองที่4นะคะเก็บไว้นะคะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ5นะคะ เก็บไว้นะคะ อะไรลงทุนนะคะเกษียณอายุนะคะของเรานะคะ เนาะนะคะ6กองนะคะ เงินสำหรับนะคะเก็บไว้นะคะ เรานะคะ ถ้ารู้จักนะคะเก็บเงินซิกจาเนาะนะคะมันจะแบบ นะคะแม่ครูนะคะ แม่ครูสิตานะคะมีเงินนะคะจากการเก็บเงินซิกจานั่นเองนะคะแล้วตอนนี้แม่ครูก็นะคะ ออกมาเนาะนะคะว่านะคะการเก็บเงินซิกจานี้มันเป็นอะไรที่นะ มันนะคะทำให้เรานะคะ รู้ว่าเงินนะคะส่วนนี้เราจะไปทำอะไรเราฟุ่มเฟือยเราเก็บได้นะคะเนาะนะคะเราไปศึกษาเรียนรู้อะไรนะคะได้นะคะ เราแบ่งกองไว้6กองนะคะเนาะเงิน6นะคะเงิน6ด้านงานเงิน6ด้านนะคะเงิน6กองของเรานะคะซิกจานะคะ มันจะเป็นการแบบบริหารเงินที่สุดยอดนะคะถ้าเราเก็บได้เนาะนะคะ มันทำให้รู้อะค่ะว่าเงินนะคะแต่ละสมมตินะคะเงิน 10,000 ที่โค้ชสำอางพูดนะคะเงิน 10,000 บาทนะคะ เรานะคะสามารถเก็บนะ6กองนะคะ 50% เอาไว้ใช้จ่ายนะคะ แล้วแต่เราเนาะ 5,000 เนี่ยค่ะเอาไว้นะคะใช้จ่ายนะคะ เงินทำบุญนะคะ 10% นะคะกองที่2นะคะ เงินนะคะ ลงทุนนะคะต่างๆนะคะของเรานะคะกองที่3เนาะกองที่4ก็นะคะ เงินฟุ่มเฟือยนะคะ กองที่5ก็นะคะ เอาไว้นะคะเป็นทุนการศึกษาอะไรเราไปเรียนรู้ลงต่อเนาะแล้วก็เงินที่6กองที่6ก็คือเราเก็บไว้เป็นเงินเกษียณของเรานะคะเนาะมันก็จะ 10,000 บาทพอดีนะคะสำหรับที่ใครนะคะมีเงินเยอะกว่านี้นะคะก็เก็บแบบ6กองนี้แบบนี้นะคะคล้ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะมันจะแบบง่ายๆเนาะนะคะ มันจะสามารถทำให้เราดึงดูดเงินมาได้มากมายมหาศาลจากที่เราเก็บเนี่ยค่ะ เก็บแล้วก็นะคะแบ่งกินแบ่งใช้นะคะแบ่งเป็นกองของใครของมันเนาะนะคะเป็นเงินซิกจานะคะง่ายๆสบายๆเนาะสามารถทำให้เราดึงดูดนะคะสิ่งที่เราปรารถนานะคะ เรานะปรารถนามีเงินที่เยอะๆมากมายนะคะเราก็นะคะเอาเงินที่เราเก็บในกองเงินลงทุนนะคะไปลงทุนเนาะนะคะ มันก็จะไม่นะคะเป็นการฝืดเคืองนะคะแต่ละนะคะ มันจะไม่ดึงกันนะคะเนาะนะคะ มันจะแบบง่ายๆสบายๆเนาะนะคะ วันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะเนาะ อยากให้ทุกคนนะคะเก็บเงินนะคะ มีเงินมีทองนะ ดังที่ใจปรารถนานะคะคุณปรารถนาสิ่งใดคุณก็นะคะเลือกนะคะ เลือกลงนะคะเลือกพร้อมและก็ลุยนะคะ ต่อทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะดีเสมอนะคะโค้ชสำอางขอแถมให้แล้วกันนะคะไม่ว่าฮะเหตุการณ์สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะดีเสมอนะคะ เงินนะคะ เป็นเงินแห่งความสุขไหมนะคะถ้าเงินของเรานะเราหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ การที่เรานะจะประสบผลสำเร็จนะคะ มันต้องเลือกแลกลุยเนาะนะคะแล้วก็นะคะ ทำสิ่งที่เราปรารถนานะคะ เราอยากนะคะเราปรารถนาสิ่งไหนเนาะเราจะได้สิ่งนั้นทันทีเนาะนะคะ จากใจนะคะโค้ชสำอางนะคะอยากให้ทุกคนนะคะประสบผลสำเร็จในชีวิตเนาะนะคะมีเงินมีงานมีความรักนะคะมีสิ่งดีๆนะคะเข้ามาหาในชีวิตของคุณนะคะ เนาะนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับกัลยาณมิตรเนาะนะคะอยากให้ทุกคนเก็บเงิน6จานะคะซิกจาเนาะนะคะจะได้นะคะ เงินไม่หมุนเนาะนะคะ จะได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ในอนาคตของเราเนาะนะคะ ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นเนาะนะคะ จากใจของโค้ชสำอางนะนะคะ ใครเจอคลิปนี้ก็โค้ชโชคดีนะคะ ไปพร้อมๆกันกับโค้ชสำอางนะคะ มีเงินมีทองนะคะ มีสิ่งที่ปรารถนานะคะ ได้ง่ายๆสบายๆนะคะ ดึงดูดได้ง่ายๆสบายๆเนาะนะคะ ลงมือทำด้วยใจรักนะคะ ไม่ ลงมือทำด้วยใจรักนะคะ ไม่กดดันเนาะนะคะ ตัวเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนาะนะคะ เราตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ ไม่กดดันนะคะทำไปด้วยใจที่รักแล้วก็เบิกบานร่าเริงของเรานะคะทำไปแล้วปล่อยวางนะคะ มีความสุขกับมันเนาะนะคะ ทำงานอะไรก็มีความสุขนะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าสดชื่นนะคะเนาะไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Love you ค่ะ